ตัวเองตอนนี้เขาไม่อยู่อ่ะตัวเองดูแลตัวเองบ้างปะ ตอนเขาไม่อยู่อ่ะตัวเองใส่หัวใจเองได้ไหม รู้ไหมว่าเขาเป็นห่วงตัวเองมากแค่ไหนอ่ะเขามัวแต่เฝ้านับวันเฝ้ารอวันที่จะเจอตัวเองเลยนะ
ตัวเองรู้ไหมเขาออกไปรอที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
ออกไปรอเขาเหรอเฮ้ยมีใครก็ไม่รู้อ่ะน่ารักที่สุดในโลกเลย
เปล่าจ้ะฉันออกไปรอก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเจ้านี้เขาอูมามิมากเลยนะจ๊ะพี่
หืมตัวเองอ่ะแกล้งเขาตลอดเลยเขาคิดถึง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 ตัวเองมากเลยรู้ไหม
บ้าเขาคิดถึงตัวเองมากกว่าอีก
รู้สิจ๊ะเมียเขาอ่ะน่ารักพูดๆเลยอ่ะ
แล้วรักเขาไหมเขารอตัวเองกลับมาทุกวันทุกคืนเลยนะ
รักสิจ๊ะแต่ต่อไปเนี้ยตัวเองอ่ะไม่ต้องรอเขานะเขาอ่ะอยู่นี่ไงเขาไม่ไปไหนแล้วเขาอ่ะจะอยู่กับตัวเองไปนานนานอยู่กับลูกของเราแบบพ่อแม่ลูกเขาอ่ะจะดูแลตัวเองเองนะ
ตัวเองถ้าวันหนึ่งเขาตายไปตัวเองจะอยู่ได้ไหม
เอ้ยถ้าไม่มีตัวเองอ่ะเขาอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเลือกได้นะเขาอ่ะจะขอตายก่อนตัวเองนะ
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เรามีแสงรำไร
ไม่เอาอ่ะ
ความไกล
ตัวเองอย่าร้องไห้สิ เดี๋ยวไม่สวยนะ
กันแสนไกล
โตแล้วอ่ะห้ามร้องรู้เปล่า เขาอ่ะ
ใจ
จะอยู่กับตัวเองอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะ
จะทำเช่นไร อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย
เฮ้ยพวกเองข้ารู้แล้วว่าทำไมชาวบ้านถึงกลัวไอ้มาก คิดว่าอีนาคมัน เป็นอะไรเหรอวะ อีนาคเป็นผี คือว่า เฮ้ย ถ้าที่เองพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงแสดงว่าอีนาคเป็นพระ
วันนี้เราจะต้องมาจบเรื่องผีนาคกัน เราต้องมาทำให้มันสิ้นซากไปใช่ไหมพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้คณะพ่อหมอที่เก่งจากการยังรู้ฟ้าดินและอนาคตจากพันธมิตรอาเซียนได้เดินทางมาถึงจุดพัฒนาของเราแล้ว วันนี้พวกเราจะปราบผีนาคให้สิ้นซากไป และข้าขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักพ่อหมอจากต่างแดนและคณะหมอผีนำโดยพ่อหมอชื่อดังนามว่าพ่อหมอสุนัข
ในคืนวันพรุ่งนี้ คืนแรม8ค่ำเดือน8ข้าจะนำทุกคนไปปราบผีอีนาค
เออนี่กินข้าวเสร็จแล้วพวกเรามาเล่นเกมใบ้คำดีกว่า
เฮ้ยมากเดี๋ยวข้ากลับบ้านแล้วนะ
ใช่ใช่พวกข้าต้องรีบกลับบ้านกันแล้ว
บ๊ายบายนะอีน่า ไอ้มากเอ็งกับพี่ไปเอ็งจะรู้ความจริงทุกอย่าง
ความจริงอะไรวะ
พี่เต๋อไม่ตามเขาไปเหรอจ๊ะ
เขาหวังว่า จดหมายที่ไอ้เต๋อเอาให้ไอ้มากนั้นอีนาคจะไม่มีทางรู้ เพราะจดหมายฉบับนั้นมันเป็นจดหมายปริศนายังไงล่ะ ไอ้มากจะต้องรู้ได้จากทางเดียวเท่านั้น ก็คือเอาจดหมายไปลนกับความร้อนมันถึงจะปรากฏตัวอักษรขึ้นมา อีนาคไม่มีทางรู้อยู่แล้ว เพราะว่าข้าได้ใช้น้ำมะนาวเขียนข้อความที่ต้องการลงไป และเมื่อมันถูกความร้อนในกระดาษนั้น น้ำมะนาวจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับออกซิเจนในอากาศยังไงล่ะ เมื่อถูกออกซิไดซ์น้ำมะนาวของข้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและเอ่ยความลับออกมา
เพราะว่าใจก็ยัง เสียดาย
นี่เมียพี่เป็นผีจริงๆเหรอ
ที่ฝันดี
นี่เราสองคนจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมนาค
ๆและหายไป ภาพที่ฉันได้เป็นดังคนที่เธอรัก ฉันเป็นอะไรที่ประทับใจ อยากซึมซับนานๆและเก็บไว้ไม่ให้มันผ่าน
ณ เวลาตี 2